มา
สวัสดีทุกทุกคนเด้อครับผม มาเบิ่งสาวผู้ไทยเฮ็ดกับข้าวสู่เรากินอยู่มุกดาหารเด้อ เพิ่นสิเฮ็ดหยังเกาะเมนูแบบบ้านเจ้าแม่นบ่
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้เนาะ เราสิกินแกงหน่อไม้กับน้องหยังน้อตอนนี้ ตอนนี้น้องหยังเว้ากับเราอยู่นี่
น้องคำ
น้องคำสาวหยัง
สาวผู้ไทย
เมือง
เมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขต
เมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขตเด้อครับเด้อ
บ้านดงใหญ่
อะ ไผอยากกินนำเจ้าให้มากินนำได้อยู่บ่มื้อนี้
ได้มากินอยู่มุกดาหารเด้อบ่แม่นอยู่บ้าน
มากินอยู่มุกดาหารเด้อ มาเที่ยวงานกาชาดครับ
เที่ยวมากินจ้า
นี่อีกผู้หนึ่งนี่ครับ สบายดีอีหล่า
สบายดีจ้า
เจ้าก็สิแกงหน่อไม้คือกันหนิ
แม่น
โอ้ กินแกงหน่อไม้นำสาวผู้ไทยเด้อทุกคนเด้อ
ไปหนู
แป้งนัวว่าซั้น
ป้าชิโก้ตามหาโลด
เดี๋ยว ถามหาแต่แป้งนัวแท้เฮ้ย โอ๊ย
อันยังบ่ทันใส่
จั่งว่านั่นแหละ
ซ้ำ
ถามหาแต่แป้งนัวแท้ซั้นดอก
อยากจะถามอยากถามเอา
เราก็สินั่งเฝ้า เอ่อ เขาเอิ้นหยังเกาะ นั่งเฝ้าแกงหน่อไม้ จั่งไปกินเนาะ นั่งเฝ้ากันเหิงเหิงซะก่อน น้องใส่ข้าวเบื่อเรียบร้อยครับทุกคน กินแกงหน่อไม้นำกันเนาะอีหล่าเนาะ
โดย
จริงๆน่ะอยู่บ้านเจ้าช่วงนี้ยังมีบ่หน่อไม้ยังมีพอได้กินบ่
นี่กันน้อยมันเป็น
นี่มันอึดแล้ว
มันอึดแล้ว แต่ว่าถ้าอยากกินก็ยังพอหาได้อยู่ติ
ได้แนงมัน
โอ้ แหนงน้อยน้อยน่ะ
โดย
อีก อีกสักพักหนึ่งเขาถางไร่จูดไร่ก็ได้หลายแม่นบ่
บ่มันเป็นหน่อไม้เผาอีกมันบ่ได้เป็นหน่อไม้โดง
อันนี้ก็ยามทางให้เลย
อืม
เป็นเรื่อง
ฮะ
อันนี้ก็เขาเจ้าทางให้เลย
ถางแล้ว
เอ้าเดินหนึ่ง
แม่นบ่มานั่งใกล้ใกล้อ้ายดูอีหล่ามา
เริ่มเริ่มแต่เริ่ม <laughs> เริ่มแต่เดือนหนึ่งจนถึงเดือนสองเดือนสามก็จูดจน
เขาจูดซะก่อนบ่
จูดแล้วเป็นบ่จูดก็เป็นแต่เจ้าทาง
อืม
ทางกำลังต้นไอ้กกอันหน่อไม้ไร่หน่อไม้บกก็เป็น
โอ้ เป็นคือกันเนาะ ตอนนี้กำลังท่ากินแกงหน่อไม้เด้อครับเด้อ กิน กินตอนเที่ยง บ่แม่นแหละตอนเที่ยงนี่
ข้าวเช้าเป็นข้าวเที่ยงเลย
เราว่ามันเป็นข้าวบ่ายแล้วแหละ เบิ่งทรงแล้วมันสิบ่ายแล้วนี่ สิบ่ายแล้วได
นึ่งแหละ
สวัสดีครับผม สวัสดี ยี่สิบ คนดูเด้อ อะ นั่งพี้ใกล้ใกล้แล้วล่ะ นั่งนี่ล่ะ นั่งคนหม้อหน่อไม้เด้ออีหล่าเด้อ ก็สิได้กินนำเพิ่นอยู่ดอกมื้อนี้เพิ่นให้กินนำอยู่ว่าซั้น ไปกินนำอ้ายตี๋ อ้ายตี๋บ่ให้กินนำเลย ว่าสิกินขั่วหนูนำอ้ายตี๋ อ้ายตี๋บ่ให้กินนำเลย เมือซะอ้ายว่าซั้น หันหน้ามาดูสาวผู้ไทย ป๊าด ถ้ามี เอฟ ซี อยากมากินตอนนี้มาทันบ่อยู่ใกล้ใกล้นี่
หันมาเด้อมากินนำกันอยู่มุกดาหาร
มา มากินแกงหน่อไม้นำกันเนาะ
แม่น
เมนูแรกแม่นบ่แกงหน่อไม้นี่ ความหมายคือเรามามื้อนั้นเราบ่ได้กินแกงหน่อไม้เดะเนาะ กำลังกินมื้อนี้แม่นบ่
แม่น
อืม กำลังกินมื้อนี้เบิ่งครับ ตาใหญ่ใหญ่ครับ
ยังไม่ได้กินข้าว
ยังบ่ทันกินข้าวเลยทุกคนเลยเบิดสามเลยครับยังบ่ทันกินข้าวเลยนั่งจุ้มหัวกันอยู่นี่ตอนนี้ต้นสาด
คนหนึ่งก็มือแล้วกลับบ้านแล้ว
อืม กลับบ้านแล้วเพิ่นก็จัดการแล้วครับต้มหน่อไม้อ๊วะๆๆไผอยากกินก็มากินนำกันเด้อครับเด้อ
มาเด้อ
สบายดีครับผมสบายดีน้องคำน้องศรีไลสบายดีครับ
สบายดีเด้อ
สบายดีเด้อนี่สบายดีเพิ่นแหน่อีหล่ะสบายดีเด้อมากินข้าวนำกันเด้อครับเด้ออยู่มุกดาหารเด้อตอนนี้กำลังให้เพิ่นแกงหน่อไม้สู่กินเพราะว่าตอนแรกก็ว่าสิกินแต่เช้าพู้นแหละตอนนี้มันก็คือสิบ่ได้เช้าแล้วแหละครับเบิ่งทรงแล้วสิบ่ายโมงแล้วแม่นบ่
สบายดีเด้อ
แม่น
เจ้าเฮ็ดหยังอยู่เจ้าคือบ่เฮ็ดให้ข้อยกิน
บ่มีหยังดอกดังไผบ่ลุก
ดังไฟบ่ได้ติดไฟบ่ได้นี่ครับนี่ๆๆจักหน่อยเพิ่นสิเอาน่ะใส่เด้อนี่อืมป๊าดแซ่บแม่นบ่อีหล่ามื้อนี้
แซ่บ
แซ่บนี่ครับนี่ครับอีกคนหนึ่ง
อันนั้นมาเชออีกค่ะ
น้ำบ่
ให้ลูกก็ได้
หือ
เอาน้ำเนี่ย
เอาใส่เนี่ย
น้ำหยัง
น้ำกิน
เฮายืมมือเจ้าเนี่ยนะเฮามีไส้ดอก
น้ำยังบ่ทันกินมาใส่แกง
อันนี้อะอะจับแหน่จับหันไปหาคำเว้าไปนำเอาเว้าไปอย่าเสียนหลายมันสิลายตาเพิ่น
อย่ายิ้มลายว่าแน่เพิ่นเขินกล้องเด้อ
มาเด้อมากินแกงหน่อไม้อยู่มุกดาหารนำกัน
อะใส่หลายบ่
นี่
ใส่หลายบ่อีหล่ะ
มาใส่เองก็ได้
อะ
คันยังคันยังมากินเลยค่ะ
เอาพออ่ะ
เอาเว้าได้ไหม
เว้าเฮาบ่เว้า
เอาบ่บ่เป็น
เอาว่าเพิ่นจะ
เอาเว้าบ่เป็นบัดยามขึ้นรถ
จะสิเว้าอิหยัง
บัดยามขึ้นรถบัดยามขึ้นรถเฮ็ดได้สิเว้ากับเพิ่นได้บัดยามขึ้นรถน่ะเอามาพี่บัดยามขึ้นรถเจ้าว่าเจ้าเว้าบ่เป็นเจ้าสิว่าสิเมือเซโปนเจ้าสิเมือจั่งใด
อ้ายว่าสิโปนไปสำนั้น
หือ
อ้ายเฮาอย่ามือบ้านนะ
อืมมานั่งพี่ใกล้ๆกันเร็วๆนี่เอาโคกออกสิส่งสิส่งเมือล่ะครับทุกคนครับเบิดเงินแหละบ่มีเงินส่งค่ารถเมือล่ะสิส่งเมือล่ะนี่บ่ไหวแล้วครับ
คนหนึ่งเมื่อแล้ว
อืมบ่ไหวแล้วสิส่งเมือแล้วเบิดแล้วเบิดเบิดเงินพาเที่ยวแล้วเงินพาเที่ยวบ่มีแล้วทุกคนเอ้ยสวัสดีครับผมสวัสดีที่ทักทายด้วยครับเด้อสวัสดีสองร้อยสามสิบคนดูครับ
อ้ายใจดีโอนเงินค่ารถ
อันนั้นเกาะไผใจดีเฮ็ดหยังเกาะ
โอนเงินค่ารถให้แน่แต่ว่าบ่บ่มีเงินจ้างรถมือแล้ว
บ่มีเงินจ้างรถเมือแล้วอันนี้เด้สามีบ่เงินจ้างรถเมือน่ะ
บ่มีอีก
บ่มีจักกีบนี่
แม่น
เอ้าข้อยบ่ได้เมือส่งเจ้าเด้อให้เจ้าย่างเดี่ยวต่อดากกันเมือเด้อสองคนเจ้า
จากมือจังเฮาฮอดบ้าน
เฮาโอ้ยเฮา พอเจอดีก็เก็บไปเล่นเนี่ยเด้ออย่ายางมือแล้วเด้อ
อันหยังเกาะ เจ้าสิย่างเมือแม่นบ่
ยางมือและไม่ได้เกินจ้างค่ะรถ
อืม เอ้า เลาว่า เลาทักทาย คนพม่าเหรอครับ อีหล่าเป็นพม่าบ่
บ่คนลาว
อีหล่าเป็นสาวหยัง
สาวลาว
สาวลาว
เออสาวผู้ไทย
อีหล่าเป็นสาวผู้ไทย เว้าคำผู้ไทยให้เพิ่นฟังแหน่ติ เพิ่นว่าเจ้าเป็นพม่าเดะน่ะ เอาแท้
ไอ้คือว่าเดี๋ยวนะ
เอ้า นี่เพิ่นเขียนมานี่คนพม่าเหรอครับนี่ อ้ายสิตั๋วหยัง
พม่าแบบเร็วเขาบอกภาษา
ก็คนประเทศพม่า
อ๋อ
กัมพูชา ลาว ไทย มีหลายตั้งหลายประเทศเนาะ สวัสดีสองร้อยครับ